สวัสดีครับ วันนี้ใครอยากได้เทคนิคดีๆในการถ่ายภาพให้เบลอแค่บางส่วนแบบนี้ไหมครับ อันดับแรกฮะเราเตรียมวัตถุ สองสาม อย่างมาวางเรียงกันแบบนี้ก่อนนะ จากนั้นก็ถ่ายรูปรูปแรกครับผมให้มีทุกอย่างครบอย่างเช่นตอนนี้มีทั้งหมด สาม ชิ้นก็ถ่ายทีเดียว สาม ชิ้นนะ แล้วก็หยิบชิ้นหนึ่งออกไปนะครับ จากนั้นก็ถ่ายซ้ำอีกครั้งหนึ่งเคล็ดลับก็คือต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ จะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปก็ได้ครับจากนั้นเราจะทำการตกแต่งโดยการใช้ฟรีแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Snapseed ตัวนี้ครับผม เจ้า Snapseed ตรงนี้เป็นฟรีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ครับ อันดับแรกเราเลือกรูปที่ถ่ายที่หลังมาก่อนครับผมที่มันมีไม่ครบนี่แหละ จากนั้นก็แตะที่คำว่าเครื่องมือครับ และเลือกคำว่าภาพซ้อนที่อยู่ด้านล่างครับ จากนั้นก็มากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ และเลือกรูปที่มีความสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนแรกมาก่อนครับ ก็คือรูปที่มี สาม ตัวนั่นเอง แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นฮะมันจะเป็นภาพซ้อนแบบนี้ให้ใช้ สอง นิ้วของเรา ปรับรูปให้เข้ากันพอดีกับรูปแรกที่เราเลือกไว้ครับ อาจจะช้าอาจจะไม่ตรงนิดนึงก็หัดหัดเอาละครับ ไม่ยากหรอกครับแบบนี้หลังจากปรับให้เข้าที่กันดีแล้วครับ เราก็มาแตะที่เครื่องมือที่อยู่ด้านล่างครับ ที่เป็นรูปหยดน้ำนั่นแหละ พอเราแตะไปก็จะมีสเกลให้เราเลือกครับ สามารถปัดไปซ้ายไปขวา เพื่อที่จะปรับระดับความเข้มความจางของรูปที่ซ้อนอยู่ได้ครับ หากพอใจแล้วก็มาแตะเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านล่างครับ หลังจากนั้นฮะแตะคำว่าส่งออกครับ แล้วเลือกบันทึกรูปนี้เลยครับ ผมก็จะสามารถได้รูปที่มีความไม่ชัดความเบลอ เหมือนกับว่าเฮ้ยเราถ่ายภาพวิญญาณอะไรต่างๆ พวกนี้ครับก็สามารถเอามาซ้อนภาพและใช้ได้ง่ายๆ โดยไม่มีโฆษณาใดๆมารบกวนเลยครับ เนื่องจากเป็นฟรีแอปพลิเคชันนะครับ